สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องด่วนนะครับ เป็นมาตรการคลายล็อกดาวน์ซึ่งเขาจะเริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ เป็นข้อกำหนด ฉบับที่ สามสิบสอง นะครับ เป็นเรื่องของการคลายล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูรายละเอียดในข้อกำหนดฉบับนี้กันเลยนะครับ โดยวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสี่ เขาได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบสอง นะครับ สำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ในสาระสำคัญในข้อกำหนดฉบับนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ย การกำหนดพื้นที่สถานการณ์จำแนกเขตพื้นที่จังหวัด ตรงนี้นะครับ ให้การกำหนดระดับของพื้นที่สถานการณ์เพื่อการบังคับใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการจำแนกเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมนะครับ ก็คือจำแนกเป็น สามพื้นที่ด้วยกัน ก็คือจำจำแนกเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมนะครับ โดย ให้ใช้ตามบัญชีรายชื่อจังหวัดแนบท้ายคำสั่งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ เนี่ย ก็คือให้เหมือนเดิมนะครับ ยังคงบังคับใช้ต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ก็คงยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดเดิม ในข้อที่สองเนี่ย ข้อห้ามนะครับ ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อโรคนะครับ โดยห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะครับ และก็ในเรื่องของขั้นตอนการขออนุญาตการจัดกิจกรรม การพิจารณาอนุญาต รวมทั้งกิจกรรมหรือการรวมกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นที่สามารถจัดได้โดยไม่ต้องขออนุญาตตามข้อ สี่ และข้อ ห้า ของข้อแห่งข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบ ลงวันที่หนึ่งเนี่ยยังคงบังคับใช้ต่อไปได้นะครับ โดยปรับมาตรการเฉพาะในเรื่องของจำนวนบุคคลที่รวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมนะครับ ก็คือ ในวงเล็บหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนะครับ ห้ามรวมคนห้ามจัดกิจกรรมรวมคนที่มีจำนวนรวมกันเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า คนนะครับ อันนี้สีแดงเข้มนะครับ ห้ามรวมคนมากกว่า ยี่สิบห้า คน สองเนี่ยพื้นที่ควบคุมสูงสุด ห้ามจัดกิจกรรมซึ่งเป็นการรวมกันมากกว่า ห้าสิบ คนขึ้นไปนะครับ สาม พื้นที่ควบคุมนะครับ ห้ามรวมบุคคลที่รวมกันมากกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงเนี่ย ห้ามจำนวนคนทำกิจกรรมร่วมกัน สองร้อย คนขึ้นไป และ ห้า พื้นที่เฝ้าระวังเนี่ยห้ามรวมคนมากกว่า ห้าร้อย คนขึ้นไปนะครับ ทีนี้ ต่อมาในข้อสามเนี่ยนะครับเป็นมาตรการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับจะบังคับใช้ในอนาคตนะครับอันนี้เนี่ยให้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเตรียมมาตรการของภาครัฐในเรื่องของแผนการจัดหาวัคซีนยาเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลสนามสถานพยาบาลและให้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้งในส่วนขององค์กรผู้ประกอบการแต่ละประเภทรับทราบนะครับแล้วก็แนะนำแนวทางปฏิบัติในการป้องกันโรค เพื่อให้เกิดการเตรียมความพร้อมและการปฏิบัตินะครับโดยให้เพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันตนเองขั้นสูงตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนะครับ คำนี้ค่อนข้างจะเป็นคำใหม่นะครับก็คือเป็นการมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention for โควิด สิบเก้า นะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบขององค์กรหน่วยงานเนี่ยตรวจสอบนะครับและก็กำกับการปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กรตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการจะบังคับใช้ในอนาคตนะครับในการที่จะเปิดสถานที่ และการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับโดยให้มีผลภายในหนึ่งเดือนนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่เนี่ย ในเรื่องของการขยายเวลาการบังคับใช้มาตรการสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับโดยให้มาตรการข้อห้ามข้อปฏิบัติสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามที่กำหนดไว้ในข้อที่กำหนดในข้อกำหนดที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับได้แก่การห้ามออกนอกเคหสถานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับยังคงบังคับใช้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับการปฏิบัติงานนอกสถานที่ทำการของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและเอกชนเนี่ยก็ให้ดำเนินการเต็มความสามารถที่จะทำได้ให้ได้มากที่สุดนะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้รวมถึงมาตรการหลักเกณฑ์หรือแนวปฏิบัติที่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบได้กำหนดขึ้นนะครับเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับข้อกำหนดนี้นะครับแล้วก็ยังคงบังคับใช้ต่อเนื่องไปสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดทุกจังหวัดนะครับเป็นระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยสิบสี่วันไปจนถึงวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ใช้มาตรการนี้ไปอีกสิบสี่วันนะครับ ในข้อที่ห้าเนี่ยเป็นการปรับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับโดยให้คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับแล้วแต่กรณีนะครับ มีหน้าที่ในการกำกับดูแลติดตามการดำเนินกิจการดำเนินการของสถานที่กิจการกิจกรรมในพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่ได้ปรับมาตรการตามข้อกำหนดนี้เพื่อให้เปิดดำเนินการได้โดยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบระเบียบและมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดรวมทั้งมาตรการตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ที่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบกำหนดขึ้นเป็นการเฉพาะนะครับ ในวงเล็บหนึ่งเนี่ยสำหรับโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท ให้สามารถใช้อาคารหรือสถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการทำกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากได้นะครับ โดยให้ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นในพื้นที่นะครับ ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอันนี้แล้วแต่กรณีนะครับพิจารณาความจำเป็นและการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด รวมทั้งความเหมาะสมของสภาพพื้นที่และสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถที่จะ ใช้โรงโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาสามารถ เปิดทำการเรียนการสอนได้นะครับแต่จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ต่อมาในข้อที่สองวงเล็บสองนะครับสำหรับร้านจำหน่าย อาหารหรือเครื่องดื่มสามารถเปิดให้บริการได้นะครับสามารถเปิดให้บริการได้โดยให้บริโภคอาหารนะครับก็คือนั่งทานอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มนะครับแล้วก็ห้ามการดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน และให้จำกัดจำนวนผู้นั่งในร้านนะครับ หากเป็นการนั่งทานในห้องปรับอากาศเนี่ยให้มีจำนวนไม่เกินร้อยละห้าสิบของของจำนวนที่นั่ง ก็หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นถ้ามีสิบโต๊ะเนี่ยก็ให้นั่งเต็มที่เลยเนี่ย ไม่เกินห้าโต๊ะนะครับไม่เกินห้าโต๊ะหมายถึงว่าถ้ามาผู้คนมามาเยอะเนี่ยนะครับให้จำกัดได้แค่ห้าโต๊ะ นะครับ นั่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นการนั่งทานอาหารในพื้นที่ที่เป็นอากาศเปิด นะครับสามารถระบายอากาศได้ดีเช่นร้านอาหารขนาดเล็กหาบเล่แผงลอยรถเข็นเนี่ย ก็ให้มีจำนวนผู้ที่สามารถนั่งทานได้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนที่นั่งปกตินะครับยกตัวอย่างเช่น มีสิบโต๊ะอย่างนี้นะครับก็นั่งได้ประมาณเจ็ดโต๊ะกว่าๆนะ สามารถนั่งได้ประมาณนั้นนะครับ และก็ให้ใช้บังคับมาตรการนี้กับร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับในศูนย์การค้า community mall หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันนี้ด้วยนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับจำกัดจำนวนคนที่มานั่งรับประทานนะครับ ในวงเล็บสามเนี่ยสำหรับร้านเสริมความงามร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมนะครับให้เปิดดำเนินการได้แล้วนะครับ วงเล็บสี่สถานประกอบการเพื่อสุขภาพหรือสถานประกอบการนวดแผนไทย อันนี้นะครับให้เปิดให้บริการได้เฉพาะการให้บริการนวดเท้า นะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ วงเล็บห้าตลาดนัดตลาดนัดให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกตินะครับจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มเฉพาะการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค วงเล็บหกห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบกิจการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันสามารถเปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา เว้นแต่กิจการหรือกิจกรรมบางประเภทที่กำหนดเงื่อนไขควบคุมการให้บริการหรือให้ปิดการดำเนินการไว้ก่อนนะครับ ข้อกอไก่นะครับข้อกอไก่คลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงาม อันนี้นะครับ สามารถเปิดดำเนินการและให้บริการได้ผ่านการนัดหมายโดยการนัดหมายนะครับสำหรับคลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงามนะครับ ส่วนร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมเนี่ยให้เปิดดำเนินการได้โดยผ่านการนัดหมายและจำกัดเวลาการให้บริการในร้านไม่เกินรายละหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งรายนะครับจำกัดระยะเวลาหนึ่งรายต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้มีการนัดหมายกันล่วงหน้านะครับ ขอไข่สถานประกอบการเพื่อสุขภาพหรือสถานประกอบการนวดแผนไทย ให้เปิดดำเนินการได้โดยผ่านการนัดหมายและจำกัด เฉพาะการให้บริการนวดเท้านะครับ ต่อมานะครับคอควายสถาบันกวดวิชาโรงภาพยนตร์สวนสนุกสวนน้ำสระว่ายน้ำสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมการจัดเลี้ยงหรือการจัดประชุมยังคงให้ปิดนะครับให้ปิดไว้ก่อนนะครับปิดการดำเนินการไว้ก่อนนะครับอันนี้คือ ในส่วนของห้างสรรพสินค้านะครับ ต่อมานะครับใน วงเล็บเจ็ดนะครับสวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระน้ำ เพื่อการกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำเพื่อการสันทนาการหรือสระว่ายน้ำสาธารณะ หรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทกลางแจ้งหรือตั้งอยู่ที่เป็นพื้นที่โล่งนะครับ สนามกีฬาหรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทในร่มที่อากาศถ่ายเทได้ดี สามารถเปิดดำเนินการได้นะครับแต่ไม่เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่ม และสามารถจัดการแข่งขันได้โดยไม่มีผู้ชมในสนาม โดยคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอันนี้แล้วแต่กรณีเนี่ยสามารถพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การใช้สถานที่ เป็นการเฉพาะเพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆได้นะครับ ในวงเล็บแปดเนี่ยให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งต่อคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบแล้วแต่กรณี เพื่อเข้าใช้สนามกีฬาทุกประเภทเพื่อการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติได้ โดยไม่มีผู้ชมในสนามแต่ต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด ต่อมาในข้อที่หกนะครับ การใช้เส้นทางคมนาคมเพื่อการเดินทางข้ามจังหวัด จากเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดการเดินทางข้ามเขตจังหวัดและการเดินทางออกนอกเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ไปยังพื้นที่อื่นสามารถกระทำได้แต่ขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยเดินทางต่อเมื่อกรณีมีเหตุจำเป็นเท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการแพร่เชื้อ และหากเป็นการเดินทางของผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีประวัติเสี่ยงติดเชื้อให้เดินทางผ่านมาตรการหรือรูปแบบการเดินทางที่กำหนดขึ้นเป็นการเฉพาะเท่านั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อระหว่างการเดินทาง โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ คงมีอำนาจ ตรวจตราความเรียบร้อยนะครับ และการตรวจคัดกรองเพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโดยเป็นไปตามแนวทางที่ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า กำหนด ข้อ เจ็ด การขนส่งสาธารณะ อันนี้นะครับให้กระทรวงคมนาคมกรุงเทพมหานครจังหวัดหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบกำกับดูแลการให้บริการขนส่งผู้โดยสารสาธารณะทุกประเภทในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และการขนส่งสาธารณะจังหวัดทุกประเภททั่วราชอาณาจักรให้เป็นไปตามแนวทางที่สปก.สบค.กำหนดโดยจำกัดจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการเนี่ยไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนอของความจุผู้โดยสารสำหรับยานพาหนะแต่ละประเภท รวมทั้งให้มีการเว้นระยะมีการการมีระบบระบายอากาศที่ดีการแวะพักตามช่วงเวลารวมทั้งการปฏิบัติตาม มาตรการด้านสาธารณสุขที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับโดยทั้งนี้เนี่ยให้พิจารณาตามความเหมาะสมของยานพาหนะและสภาพการเดินทาง และนอกจากนี้ให้จัดบริการขนส่งสาธารณะที่เพียงพอตามความจำเป็นและตามเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอำนวยความสะดวกเพื่อการขนส่งประชาชนเนี่ยเข้ารับวัคซีนและบริการทางการแพทย์ ในข้อแปดเนี่ยในกรณีที่สปก สบค ได้ประเมินสถานการณ์ตามข้อกำหนดนี้แล้วเนี่ยเห็นว่าควรปรับเปลี่ยนหรือขยายความมาตรการในเรื่องใดเพื่อให้เกิดความชัดเจนเหมาะสมสะดวกแก่การปฏิบัติทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการได้นะครับนี่คือ ประกาศฉบับล่าสุดนะครับเป็นข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบสอง นะครับและจะมีผลเริ่มใช้เนี่ยตั้งแต่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ